ช่วงนี้นะครับผมอากาศนะครับ อากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับผมนะก็ทำให้ชวนชมออกดอกแตกใบนะครับ ยอดแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็มีคุณป้าถามว่าทำยังไง <laughs> เลี้ยงยังไงนะ ให้ชวนชมมันสวยนะครับ เออ ผมก็ อธิบายยากนะเลี้ยงยังไงให้ชวนชมมันสวยนะครับไอ้ช่วงของผมไม่สวยนี่เต็มสวนเลยไม่มีดอกไม่มีใบไม่มีใบเลยนะครับมันเป็นกับช่วงด้วยนะครับ แล้วเราแล้วก็เป็นกับในช่วงที่เราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ ผมนะพอช่วงนี้เรารู้ว่าชวนชมรากมันจะเดินเนาะนะครับเราก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางมันก็ยิ่งกินนะครับ มันก็กินกินกินเข้าไปนะครับ มันก็ออกดอกออกออกใบมานะครับ ใบก็จะสังเกตว่าใบก็จะมันแผลบนะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนมันก็จะมีเชื้อรานะครับ มากินใบของเขานะครับ มากินใบของเขาใบเขาก็จะไม่สวยนะครับ ใบไม่สวยแล้วก็จะมีแมลงนะครับ มาแทะดอกนะครับ พอมีแมลงมาแทะดอกนะครับ มันก็ทำให้ดอกหงิกดอกงอนะครับ พอ ดอกหงิกดอกงอมันก็ไม่บานนะครับ มันก็ร่วงนะครับ ใช่ไหมนะครับ นั่นแหละนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระบบรากเขานะครับ ระบบราก ถ้าเกิดว่า รากไม่สวยนะครับ เราก็ตกแต่งนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ ส่วนมากนะผมจะตกแต่งนะ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ตกแต่งไว้นะครับ เนี่ย เนี่ย เอ่อ ไม่เชื่อรอยตัดเนี่ยนะครับ ตัดแต่นี่เลยนะครับ นะ ตัด ตัด ตัดออกไปนะครับ จนเหลือราก อาจจะเหลือรากใหญ่ๆไว้นะครับ อ่า สองเส้นสามเส้นนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าทรงไหนเป็นทรงไหนนะครับ ถ้าเป็นกิ่งปักชำผมก็จะถอน หลังจากปักชำเสร็จนะครับ ก็พอมันติดแล้วนะครับ เราก็ถอนขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ดูรากเขาว่าระบบรากเขาเนี่ยมันสมควรที่จะตกแต่งไหมนะครับ ถ้าอันไหนเป็นน่าจะตกแต่งเราก็ตกแต่งนะครับ อันไหน ไม่น่าตกแต่งเราก็เลี้ยงไปต่อนะครับ อาจจะถ้าไม่ตกแต่งนี่ก็หมายถึงว่าไอ้พวกที่รากยังน้อยอยู่นะครับ รากเขายังน้อยอยู่นะครับ ยัง ยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่เยอะยังไม่แข็งแรงแล้วก็ปลูกไปต่อนะครับนะเปลี่ยนดินเป็นกระถางปลูกต่อนะครับ เลี้ยงพอรากเขาโตมาแล้วก็ค่อยตกแต่งนะครับ ตกแต่งนี่ ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องตัดทุกต้นนะนะครับ อ่าตัดบ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องตัดเยอะนะครับนะ อ่าแล้วก็ ตกแต่งนี่ก็หมายถึงด้วย หมายถึงว่าเราจัดระบบรากเขาเนี่ยก็คือเอาออกมาขยายออกมาคลี่ออกมา ถ้าเกิดว่ารากมันน้อยเส้น เราก็แค่ ไม่ต้องตัดนะครับ เราก็คลี่ออกมาให้มันให้มันผายๆหน่อยให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าให้มันจัดระเบียบให้เขาอะนะครับ ให้เขาได้กินของใครของมันนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกัน ไม่ต้องไปพันกันอีลุงตุงนางอยู่ในในขดของมันนะครับอ่าแล้วมันก็จะสวยนะครับ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้ที่มันพันๆกันเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็สวยโดยธรรมชาติเหมือนกันนะนะครับชวนชมแบบไม่ใช่ว่า เราตกแต่งอะไรมากมายแล้วมันก็จะสวยมากมายเหมือนกัน ไม่ใช่นะ มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับต้นด้วยนะนะครับ สังเกตไหมท่านสังเกตไหมตอฮอลแลนด์นะฮะ ตอฮอลแลนด์เวลามันอยู่ในกระอยู่ในดินนานๆนะครับ เราขุดขึ้นมานะ แล้วรากมันพันกัน อยู่ข้างล่างนะครับอ่าท่านสังเกตไหมเอาขึ้นมาแล้วมันสวยงามมันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติสร้างสรรค์นะมันก็สวยของมันอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เวลาเราตกแต่งเราก็ตกแต่งแค่ข้างบนให้ได้เพราะว่าข้างบนเราไม่ได้ตกแต่งเราก็ตกแต่งแค่ข้างบนให้มันได้ทรงพุ่มนะครับแค่นั้นเองนะครับนะ เราต้องมองให้ออกว่าต้นไม้ต้นนั้นนะครับอะไรที่มันไม่สวยนะครับมันไปแนวไหนนะครับไปแนวไหนแต่มือใหม่นะผมเชื่อเลยว่ามองไม่ออกนะครับมองไม่ออกว่ามันจะไปแนวไหนแนวไหนใช่ไหมครับแต่มองไม่ออกก็ไม่เป็นไรทำไปเถอะนะครับทำไปเถอะทำไปทำไปทำไปแล้วก็จะเกิดการความคิดเอ่อเกิดความคิดของตัวเองไม่ต้องไปเอาแนวทางของคนอื่นนะว่าเฮ้ย ไอ้ฉันไอ้ต้องทำแบบไอ้คนนั้นพูดคนนี้พูดนะต้องทำแบบ ของเขามันสไตล์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องทำแบบเขาไม่ใช่นะครับเอาแนวทางของตัวเองนะครับทำไปเถอะนะครับทำไปแล้วก็มันจะค้นพบความคิดใหม่ๆออกมานะครับมันจะมี มันจะมีอะไรนะสายตาแต่ละคนมองไม่เหมือนกันหรอกนะครับนะจะมีความสุขทำคนอื่นว่าไม่สวยก็ช่างอ่ะเราว่าสวยของเราก็พอนะครับอ่าพอเราเกิดความสวยงามใน ในจิตใจของตัวเองนะครับแล้วก็เราทำมันก็จะมีความสุขนะครับเกิดความสุขเกิดอะไรนะครับแล้วมันจะมีมันจะมีคุณค่ามากนะครับถึงไม่มีมูลค่าแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ มากกว่าที่ที่จะมีคุณคุณค่าทางเงินนะจริงๆนะครับเหมือนต้นของผมต้นนู้นนะครับนะ ใครถามซื้อตั้งนานแล้วผมก็ยังไม่ไม่ปล่อยผมว่าไอ้ใครว่าไม่สวยก็ช่างอ่ะผมของผมผมก็ว่าผมสวยนะครับ นะ อ่า ความเขาเรียกว่าความรักนะครับนะรักรักรักเขานะครับนั่นแหละมันเป็น มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะทำไปเถอะครับชวนชมตกแต่งรากบ้างอะไรบ้างไม่ต้องว่าจะสวยงามอะไรมากมายนะครับไม่ต้องเอาไปเปรียบกับเขานะครับเอ้ยของเขาสวยนะอะไรสวยนะแต่เอาของเขามาเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีกำลังใจทำใช่ไหมนั่นนะครับ นะ เออผมก็วันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปอ่าคิวคุยกับเรื่องชวนชมเนี่ยคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวชวนชมอีกสักคลิปหนึ่งนะครับอ่าเอ่อจะลงสักสองคลิปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาหรือเปล่าเนาะนะครับก็ก็คุยให้ฟังก่อนนะครับ พอดีมีคุณป้าถามก็เลยคุยยาวเลยนะครับว่าทำยังไงให้ชวนชมเขาสวยนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้เห็นไหม อันนี้ทรงทรงพุ่มท่านดูข้างในนะ เห็นไหมกิ่งก้านสาขาเนี่ยผมตกแต่งไว้นะนะครับจนได้ทรงพุ่มอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย รากแต่ละเส้นก็ตกแต่งเหมือนกันนะครับ ต้นไหนไม่ได้ตกแต่งเราก็ตกแต่งทรงพุ่มไปก่อนนะครับ อ่าต้นไหนพอตกแต่งได้เราก็ตกแต่งไปนะครับโอเค นะครับก็ หลังจากนี้ก็ให้ ท่านมีความสุขในการปลูกชวนชมนะครับเยอะๆนะครับ ทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะครับนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเนาะ ก็ ด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> หวังดีจากช่อง Bakhthong Channel นะครับผมนะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากนะครับผมในเช้านี้นะครับสวัสดีครับ